โรงเรียนเกตขนอมศึกษา สังกัดสำนักบริหารงานคณะกรรมการ การส่งเสริมการศึกษาเอกชน กระทรวงศึกษาธิการ บริหารโดย นางเกียรติสุดาเสือทอง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน เดิมโรงเรียนเกตขนอมศึกษา ชื่ออนุบาลขนอม หรือ KENNY เปิดทำการสอนเมื่อปีการศึกษา 2539 ในระดับอนุบาล และปีการศึกษา 2543 ได้ขออนุญาตขยายในระดับประถมศึกษา โดยนางเกศสุดาเสือทอง เป็นผู้รับใบอนุญาต ผู้จัดการ และผู้อำนวยการ และในปีการศึกษา 2551 ได้ขออนุญาตเปลี่ยนแปลงเป็นโรงเรียนประเภทศึกษาสงเคราะห์ จัดการศึกษาเพื่อการกุศล และปัจจุบันได้เปลี่ยนแปลงผู้จัดการเป็น นายกัมปนาทเสือทอง วิสัยทัศน์โรงเรียน โรงเรียนเกตขนอมศึกษา เป็นสถานศึกษาที่จัดการศึกษาระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 ให้มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา และมุ่งพัฒนานักเรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม และใส่ใจสิ่งแวดล้อม เป็นคนที่มีความสมบูรณ์ทางร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา สีประจำโรงเรียนคือ สีเหลืองและสีฟ้า ดอกไม้ประจำโรงเรียนคือ ดอกกล้วยไม้ เอกลักษณ์โรงเรียนเกตขนอมศึกษา ภูมิทัศน์สะอาด บรรยากาศร่มรื่น อัตลักษณ์โรงเรียนเกตขนมศึกษา ไหว้สวย ลายมืองาม ทำงานเป็นระเบียบ ปัจจุบันโรงเรียนเกตขนอมศึกษา มีจำนวนครูและบุคลากรในโรงเรียนทั้งหมด 25 คน จำนวนนักเรียนระดับอนุบาล 130 คน และระดับชั้นประถมศึกษา 290 คน รวมจำนวนทั้งหมด 420 คน การจัดการเรียนการสอนในระดับปฐมวัย มีการจัดการเรียนการสอน โดยเน้นเด็กนักเรียนเป็นสำคัญ ซึ่งมี 6 กิจกรรมหลักในการจัดการเรียนการสอน ได้แก่ กิจกรรมเคลื่อนไหว กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเสรี กิจกรรมกลางแจ้ง และกิจกรรมเกมการศึกษา กิจกรรมเหล่านี้ช่วยมุ่งเน้นพัฒนาเด็กปฐมวัย ให้มีการพัฒนาด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา เด็กมีส่วนร่วมในการกำหนดการเรียนรู้ของตน ด้วยการเลือกทำกิจกรรมที่สอดคล้องกับความสนใจ และความสามารถของตน ช่วยเกิดการพัฒนาแบบองค์รวม ทั้งสาระการเรียนรู้ ทักษะ และประสบการณ์สำคัญ ช่วยเพิ่มพูนความสามารถในการจำและการแก้ปัญหา ช่วยให้เด็กมีจิตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ การจัดการเรียนการสอนในระดับประถมศึกษา โรงเรียนเกตขนมศึกษา จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 โดยครอบคลุมทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ได้แก่ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สังคมศึกษาและวัฒนธรรม การงานอาชีพ สุขศึกษา ศิลปะดนตรี และกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีการจัดการเรียนการสอนวิชาเพิ่มเติม ในส่วนของรายวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร เพื่อบูรณาการให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้น โดยจัดการเรียนการสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ได้แก่ กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ กิจกรรมทางศาสนาและวันสำคัญต่างๆ กิจกรรมทัศนศึกษา กิจกรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น และกิจกรรมอีกมากมาย ตลอด1ปีการศึกษา โรงเรียนเกียรติขนอมศึกษา ส่งเสริมให้นักเรียนทุกระดับชั้น ได้แสดงความรู้ความสามารถของตนเอง โดยการเข้าร่วมการแข่งขันทักษะวิชาการ การเข้าร่วมแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆทุกรูปแบบในแต่ละปีการศึกษา รางวัลและเกียรติยศ ณ วันที่ 5 ตุลาคม พุทธศักราช 2551 ครุสภาได้มอบเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ แก่นางเกศสุดาเสือทอง ครุสดุดี ในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ ณ วันที่ 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2551 โรงเรียนเกตขนอมศึกษา ได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษา จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านปฐมวัย และประถมศึกษา ณ วันที่ 26 กันยายน พุทธศักราช 2556 โรงเรียนเกตขนอมศึกษา ได้รับการรับรองมาตรฐานรอบ 3 พุทธศักราช 2554 ถึง 2558 จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านปฐมวัย และประถมศึกษา ณ วันที่ 13 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2557 โรงเรียนเกตขนอมศึกษา ได้รับการรับรองมาตรฐานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ระดับทอง นางเกศสุดาเสือทอง ได้รับรางวัลครูผู้ทรงคุณค่า ประเภท ผู้บริหารสถานที่ศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครศรีธรรมราช เขต 4 ณ วันที่ 11 กุมภาพันธ์ กระทรวงศึกษาธิการได้รับคัดเลือกให้ นางเกศสุดาเสือทอง เป็นผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา โรงเรียนเอกชน ด้วยความวิริยะ อุตสาหะ และได้รับคัดเลือกรับรางวัล 100 ปี ครูดีศรีเอกชน ระดับทอง มีระยะเวลาปฏิบัติงานตั้งแต่ 30-39 ปีการศึกษา ณ วันที่ 25 มีนาคม พุทธศักราช 2561 ได้เข้าร่วมพิธีมอบโล่ เข็มสดุดี ครูเอกชนเมืองนคร